สบายดีพี่น้องสุขุสุคน มันนี่ ก็น่าสิเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมไปส่ง อัน แม่เฒ่าน้อยกับพ่อเฒ่าวันเด้อเพียงเด้อสงกรานต์เนาะยังบ่ได้ส่งกันเลยอยู่ใกล้ๆนี่ มีแต่ไปเลาะทางอื่นก่อน
สบายดีพี่น้อง
ยังไปส่งผู้ใกล้
สีน้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อ
อีแม่ได้เฮ็ดให้พี่น้อง ให้อีแม่เฮ็ดให้
สบายดีเด้อพี่น้องเฮ็ดน้ำหอมไปให้ กะหน้าไปส่งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นพ่อวันแม่น้อยแล้ว
เอาเอามาดอกเดียวนี่แม่
พอแล้วสำนีกับปันไดบอก ดิ
จะใส่แล้วน้ำหอมแม่
เออ บักหน้าใส่เลยเท่ากะหน้าใส่เลย จนหมด
เอาเฮ้ยส่งแม่เฮ้ยส่งแม่ก่อนจ้านะ
เอ้าส่งเลยเด้พอแล้วลูกเอ้ย
เอาส่งอีกมื้อนี้ก็
ตรงอีก
โอ้โหส่งได้
หดมือซื่อๆ
ยังอันนี้ดอกอันสั้นบ่ลูก ดอกอันสั้นก็ใส่ใช่บ่
ได้
อืม <laughs> พี่บ้าใส่ดอกอัญชันนำสิบ่เฮ้ย
ต้องใส่
มันจะอิดได้ลูกพอแล้ว
อือ
เอามันก็เป็นสีงาม
มันบ่แม่นแนวเด้อเฮ้ย
คอยเห็ดตลอดเนาะ
หดมือเราหันแล้วเราโตแห้งแล้ว
แม่มันจะได้อ้าว
เอาแม่อะให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
อือให้อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออสาธุอ่า
เป็นห่มโพห่มใจของลูกเต้าเด้อแม่
อย่าเจ็บอย่าไข้
สาธุและ สุโตก็ให้ดีมีแห้งและ
หดหน่อยหนึ่งเฮ้ย อืม
อืม ก็กินชุ่มเย็นเด้อสุโตก็
ไปไปส่งพูดมันนะ
อืม
ต่อไปก็สิอยู่กันดีน้องกว่าบ่ สิไปส่งพ่อเฒ่าวันกับแม่เฒ่าน้อยต่อเด้อพี่น้องเด้อ
อืมไป
ไปไปกันเลยพี่น้อง
อืม
ร้านนอน
ไป เออร้านนอนตอนนี้หญ้าก็สิเข้าร้านนี่ ร้านนี้นอน
มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบหกเนาะเฮ้ยเนาะมื้อสุดท้ายของเรา ของลาวเฮาสิบสี่สิบห้าสิบหก ไทยก็สิบสามทางไทยจบแล้ว จบวันนี้ อะไรมาอาบน้ำหอมได้ อาบน้ำหอม นั่งนั่งซะก่อน
กำลังฮอดพอดี
อาบน้ำหอมเฮ็ดยังกินนี่ โอ้ตาแซ่บแท้นี่
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
อืมหอมแท้นี่
ขนาดคอยแซ่บๆเลย ใส่มันมัน
เอาไปไป <laughs> นั่งขาแล้ว เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยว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 
ก็ได้เป็น
อ่ะพอสวรรค์นะลูกหลานกับมา ส่งมาเดี๋ยวถึง
ส่งน้ำอบน้ำหอม
เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อพอ
<laughs> อย่าเจ็บอย่าไข้หายพยาธิโรคา
ลำรวย ห้าโลคาเป็นโป่งทางลูกเต่าเด้อ
อืม เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลาน
อยู่ดีมีแห้งคือกันเด้อกะหน้าเด้อปีใหม่ข้ามใหม่ให้ทั้งครอบครัวเจ้าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยค้ำคูณเด้อเอา
มาคอยบัดนี้ <laughs> อย่าเผาลูกได้
ต่อไปก็เป็นคิวของตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ
เออให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นลมโพลมใจให้ลูกให้หลาน
สมมามาทาน้อย
ให้ร่ำให้รวย
คือกันเด้อเจ้าก็ให้อยู่ดีมีแรงให้ค้ำให้คุณ
ให้ถือเลขเด้อหกตัวเด้อ
ร่ำรวยค้ำคุณกันเอา
อ่าร่ำรวยร่ำรวยคุณคำคูณ เอาน้าบ่าวก็คือกัน ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้
ให้ร่ำให้รวยดีกว่า
ให้ร่ำให้รวย ให้ถือเลข
ให้ถึงเลข
หกตัว
เออ
เร็ว
คือกันเด้อลูกหลานนี่ก็ให้ค้ำให้คูณให้
เอาตะอ้นมาทองแต่เศร้า
เออ
ร่ำให้รวยคือกันเด้อ
เอา
ให้
มานัดมา อ้าวอยู่ดีไม่แห้งเด้อเฮียนซื้อเก่งๆเด้อนัดเด้อ
เอาพี่แหละว่า
เลย มาทองมา
มือสุดท้ายแล้วกันบ่เฮ็ดมื้อนี่ก็สิบ่ทันเด้อพี่น้องเนาะ
เนาะ
ใช่
แม่น
บ่ได้
อือฮะ
อันนั้นอีกได้กับ
เอาเฮียนจังซื้อเก่งๆเด้อนางเด้อ
มืออื่นอีกได้เขาน่ะนะ
แม่นแม่นบ่
พระนี่มันเอาคนขึ้นเขาเอา
เป็นลูกผู้ดีพังความ
อ๋อ
พระขึ้นเขาจังเฮ็ดได้
แม่น้อยเด้อ
จนเอาผ้าขึ้นเนาะ
แม่น
อืม
เพราะว่าเขา
มาสิฮดคืนบัดนี้มา
เอาหดคืน
มากินข้าวนำกันสิ
ฮดคืนเอาเด้อนางอ้นเลย รวยให้ค้ำให้คูณอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮงเด้อพอดี
พอดีเลยน้ำบ่ทันอาบนี่สิ
เออ
เนาะ
ในตู้ก็ยังเหลืออยู่เด้อ
ร่ำรวยร่ำรวย
หดแล้วก็สิได้อาบน้ำเด้นี่
อ๋อ
เอา
กาหน้ากาหน้ามา
หดกระหน้าบัดนี้มา
อ๋อมามา
อืมเอาเด้อนักกาหน้าเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงปีใหม่ข้ามใหม่ให้ค้ำคูณร่ำรวย
อ่ะพอดี
หักแพงกันเด้อครอบครัวนะ
มามามาคนกันได้นะมาเลย
เอา
คนกันได้
อันนั้นไปอีกเป็นบริยากเนาะ
ได้ได้ ได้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 
เอา
ผมตั้งใจให้เป็นพอเพื่อพอชาติเนี่ยเป็นกบเป็นเข่าของครอบครัวเลย
ให้เศร้าซะเด้อเหี่ยวใส่บอนนะว่าสิ
ให้เจ้าซะเด้อเรา กินข้าวมามามากินข้าวนำกันบัดนี้
ไปกินข้าวไหม
หอมแต่แกงหน่อไม้นี่
มานะนะมากินนะจะเข้มๆคอยใส่อันปลาแดกมันหนาโพดปลาแดกหนาโพด
อืม
อ๋อปุ๊กปุ๊กปลาแดกบ่
คอปลาแดกใช่ปะ เออพวกปลาแดกมามาเขาก็บวงกับ
อืม
แกงจะอ่อนได้ไหม
เบิ่งเบิ่งแกงหน่อไม้เพิ่นพี่น้อง ป้าไปแต่แซ่บไปเลย
เต็มหม้ออยู่นะ
มาเลย
รสเข้มจนคืนเพิ่นวะ
อืม เค็มพี่น้องเหรอ
ปลาแดก ปลาแดกโปะลงใส่เลย
แซ่บอยู่ครับเค็มคือว่าละ
พวกปลาแดกไปเนาะ คืออาบน้ำเถอะ
อืม โอ้ยอาบน้ำมั้ง คนน้อยนะครับ
บ่
เคยอาบได้เคยอาบไปสอบมั้ย
ห้องทองเด้ค่ะไปส่งพ่อหรือยัง
ยังเดี๋ยวพาลงไป
อืม พาเพิ่นลงไปส่ง
พอตะวันจัดการไอ้น้องน่ะ
ฮะ
ปี มาพี่น้องแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ
อัน
อ่า
หักเสียแต่เค็มเด้อพี่น้องเด้อ
เด้เด้เด้
เหมือนดูน้องซีมือ
โอ้ไก่นะ
อืม
นะครับเนี่ย
เห็ดขายเด้อพี่น้อง
เห็ดขาย
มื้อนี้เห็ดขายมื้อนี้ฮะ
อืมก้นไก่เห็ดขายเปิดคนนี้ไปเลยได้
แซ่บแซ่บ อย่า
ไว้ให้แหละ
เอาแช่ไว้ก็ได้
อืม
เนาะ
ให้ก็น่าซื้อมาคือกันโลหนึ่ง
ว่า อันนี้อะไร เอามาเอือบ เอือบย่างปิ้งกินเนาะ แซ่บ แซ่บบ่
ครับ
บ่อันนั้นหลายนี่แฮงก็แซ่บ
จะมาทางอ่ะ
สบายดีจ้าป่าลุง
อืม
สบายดีเรา
ยังซื้อเก่งก็ทองเด้อ
โดย
อันได้เขียนออก พอได้อันเขาอันเขียน ด่ากับพ่อสิได้ฮู้เรื่องอะนะ
ใครแน่ได้เรียนหนังสือจ้ะ
ใครบ่
ใครแน่อยู่ น้อยหนึ่ง ใครขึ้นอยู่
อ่านได้อยู่บน
อ่านได้อยู่ได้ เห็นแล้วอ่านหนังสืออยู่ได้
อืม
อ่านได้อยู่ แซ่บพี่น้อง
ผักอะ
ไปถาดโผล่เมื่อวานนี้คนหลาย
อืมหลายค่ะ
อ่าตัวเนาะคนไปทำบุญเนาะ
หลายฮ้อนเอ้าดีเนาะ
เขาบริหดหนัก
เจ้าลูกน้อยแน่นะลูกผู้นั้นแน่
เจ้าทั้งกันได้
แน่แน่บ้านนี่แล้วก็เช้าลาอุ้มซอย
ใครอยู่เสาหลานั่น
อืมแล้วก็กุ้งแห้งอุ้มซอย
กุ้งแห้ง
พัดกันพัดกัน
ซื้อไม้เนาะกุ้งแห้ง
อืม
มากินเขาแล้วพี่น้องเด้อ
เอาเขาเมื่อนั่นเลยเมื่อเขาเมื่ออะไร
อืมเมื่อมาใส่แล้ว
เมื่อมาไทยเลย เข้าไปในตลาดเมื่อเช้านี่พ่อกาหน้าแน่พ่อนักอ้นน้อยมันจะกันหรอ
แห้งเย็นแห้งเข้ม
ว่าอยู่นะ
เดี๋ยว
เท่าไรจะซื้อหรือไม่
ชิปพันกี่ มันจะหน่อไหม
พริกออกไหมพริก
อืมมาสดๆนี่แซ่บ
เนาะ
ให้กระนาไปซื้ออันปลาขอมาให้
เห็นอยู่คน
แม่เพิ่นต้ม วันนี้ก็มาเฮือนเลยแม่เผาร้านก็เด้อจักข้าวหนึ่ง
เผาร้านก่อน
เผาร้านก่อน
แม่ยัง
ผู้แรกช่วงอันสามสี่โมงจังเมื่อ
เออ
อยู่ก่อนนั่งลุง
ไม่รู้ ออกไปหอม
เดี๋ยวเด็กคนน้อยเขารับพี่น้อง ใส่ชุดโกโกวา ว้ายเผื่อเพิ่นสิรับได้บ่ของพ่อดามพี่น้องเอ้ย อืมอยู่น้ำยา
คลิปนี้น้องลุงก็ขอลาไปก่อน
เว้าคอยแท้
คลิปนี้น้องลุงก็ขอลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง น้องลุงน้องเมฆกาหน้าตาอ้นลุงนภาสาวที่โนนนะจ้า
เออนั่นน่ะแหละ
ขอลานน้ำหลานเด้อหลานเราเป็นหลาย
มามัดแขนให้น้องลุงต่อพี่น้อง
ให้ดีมีแห้งมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ
หวีผมเด้อลูกเด้อ เพิ่นสระผมพี่น้องก็เลยละให้มันแห้ง
ก็ได้ หับใส่พ่อแม่นี่แล้วลูกอะ มีอายุมันควันยืนเด้อลูกอะมีสุขภาพพลังเก่งกล้า อ่ามันยืนมันยืนลูกเลย เด้อ
แล้ว